สวัสดีค่ะ Kanni จาก AIA นะคะ วันนี้มานำเสนอความคุ้มครองของชาย 41 นะคะ เบี้ยประกันของลูกค้าความคุ้มครองอยู่ที่ 150,000 บาทนะคะ ชำระเบี้ย 20 ปี คุ้มครองจนถึงอายุ 99 นะคะ เบี้ยหลักที่ต้องชำระ 4,977 ค่ะ สัญญาเพิ่มเติมจะอยู่ที่ 5,444.20 นะคะ รวมเบี้ยที่ต้องชำระต่อปี 1421.20 นะคะ ลูกค้าอายุ 41 ปีนะคะ จะชำระเบี้ยทั้งหมด 20 ปีนะคะ จนถึงลูกค้าอายุ 60 ปีนะคะ จากนั้นยกเว้นการชำระเบี้ยนะคะ แต่ความคุ้มครองยังอยู่ที่เท่าเดิมนะคะ คือ 150,000 นะคะ พอลูกค้าอายุที่ 98 ปีนะคะ จะได้เงินคืน 150,000 บาทนะคะ ตามความคุ้มครองนะคะ สัญญาเพิ่มเติมที่ซื้อให้ลูกค้าก็จะมีสัญญาเพิ่มเติมจากอุบัติเหตุนะคะ กรณีถ้าลูกค้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ จ่ายเพิ่มจากเดิม 200,000 บาทนะคะ รวมเป็น 350,000 นะคะ ถ้าสูญเสียอวัยวะก็จ่ายตามตารางนี้นะคะ สูญเสีย2ข้างจ่าย 200,000 สูญเสียข้างเดียว 120,000 สูญเสียนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ข้างเดียวกัน 50,000 นะคะ ส่วนตารางข้างล่างเป็นการสูญเสีย ชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณภัยนะคะ ถ้าอุบัติเหตุครั้งนั้นเกิดจากสาธารณภัยจะจ่ายเพิ่มจากเดิม 2 เท่าจากตารางด้านบนนะคะ ถ้ามีการนอนโรงพยาบาลในการพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน จ่ายให้วันละ 600 บาทสูงสุดถึง 20 สัปดาห์นะคะ ลูกค้า ถ้าทุพพลภาพก็จ่ายให้ สัปดาห์ละ 1,200 นะคะ แล้วก็ถ้าทุพพลภาพชั่วคราวบางส่วนสัปดาห์ละ 400 ค่ะ ถ้าทุพพลภาพสิ้นเชิงนะคะ จ่ายให้ต่อปีปีละ 20,000 บาทนะคะ ส่วนตารางข้างล่างนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าถ้าอุบัติเหตุครั้งนั้นเป็นจากสาธารณภัยนะคะ ก็จะจ่ายเพิ่มจากข้างบน 2 เท่านะคะ สาธารณภัยก็หมายถึงว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถเมล์รถไฟ โรงแรมในลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มหรสพอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า ถ้าเป็นสาธารณภัยจะจ่าย 2 เท่านะคะ แล้วก็ กรณีคุ้มครองการชำระเบี้ยนะคะ ถ้าอันนี้แถมให้ฟรีไม่มีเบี้ยนะคะ จากตัวประกันหลัก ถ้าเกิดลูกค้าแพทย์ตรวจเจอ แล้วก็วินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงนะคะ อยู่ในภาวะเจ็บป่วยระยะสุดท้ายไม่สามารถชำระเบี้ยได้นะคะ เขาก็จะคุ้มครองในการชำระเบี้ยให้ 130,000 นะคะ ส่วนโรคมะเร็งนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าตรวจเจอโรคมะเร็งนะคะ เราก็จะมีค่าความคุ้มครองให้ 300,000 บาทนะคะ เป็นค่ารักษาลงในการชดเชยรายวันให้วันละ 3,000 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นคุ้มครองชำระเบี้ยเหมือนกันค่ะ แถมให้นะคะ 150,000 ถ้าเกิดว่าลูกค้าเจ็บป่วยระยะสุดท้ายไม่สามารถทำมาหากินได้ ไม่สามารถชำระเบี้ยให้ได้ก็ บริษัทก็จะประกันให้ 150,000 ลูกค้าไม่ต้องชำระเบี้ยนะคะ เว้นการชำระเบี้ยไปเลยค่ะ ส่วนค่าชดเชยในการนอนโรงพยาบาลนะคะ ซื้อให้เป็นค่าชดเชยกรณีที่ผู้ป่วยพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในนะคะ จ่ายให้วันละ 500 นะคะ เป็นการชดเชยรายได้นะคะ ต่อวันนะคะลูกค้า จำนวนไม่เกิน 365 วันนะคะ ส่วนประกันโรคร้ายนะคะ ซื้อความคุ้มครองให้ 200,000 นะคะลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าแพทย์วินิจฉัยว่าเจอโรคร้ายแรงระดับต้นหรือระดับกลางนะคะ เราจะจ่ายให้ 40% ของวงเงิน 200,000 นะคะ แต่ถ้าเป็นเจอระยะสุดท้ายนะคะ จ่ายให้เต็มวงเงิน 200,000 เลยนะคะลูกค้า เบี้ยรายปีอยู่ที่ 10,421 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้าร่วมโครงการ AIA Variety นะคะ ลูกค้าจะได้ลดจาก 10,421 บาทลงไปอีก 5% นะคะ ถ้าเกิดว่าสะดวกที่จะจ่ายเป็นรายปีก็จะลดจากนี้ไปอีกประมาณ 5% แล้วก็เข้าร่วมโปรแกรม Variety ด้วย โปรแกรม Variety นี่ก็หมายถึงว่าถ้าลูกค้า รักษาสุขภาพตามโปรแกรมที่ AIA กำหนดนะคะ เช่นออกกำลังกาย ทานอาหารคลีน กิน อาหารที่มีสุขภาพ แล้วก็ออกกำลังกายตามโปรแกรมที่กำหนด แล้วก็มีผลตรวจสุขภาพเพื่อไปยืนยัน เราก็จะเก็บ หมายถึงว่าเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าสามารถลดเบี้ยได้สูงสุดถึง 25% ของจำนวนเบี้ยนะคะ ถ้าเก็บแต้มครบ ก็จะสามารถลดเบี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดเป็นรายเดือนนะคะ ก็จะเอายอดนี้คูณ 0.09 นะคะ ตกอยู่ที่เดือนละ 938 บาทนะคะ คุณลูกค้า ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ Kannii's ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองส่งข้อมูลเข้าไปเพื่อจะดู ว่าลูกค้าสามารถลดเบี้ยได้ที่เท่าไหร่นะคะ รอสักครู่นะคะ